สิ่งที่ผมอยากจะตีแผ่ความชั่วร้ายของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา จริงๆต้องบอกว่าผมก็ทำหน้าที่สสปวงชนชาวไทย แล้ววันนั้นก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถที่จะเอาความชั่วร้ายของนายประยุทธ์ออกมาชำแหละ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างโครงสร้างที่ผมเคยโชว์วันนั้นน่ะที่แถลงข่าวที่สภา ผมพูดถึงเรื่องของการสูบเลือดนะแล้วก็กินรวบแผ่นดิน โดยแก๊งที่ประยุทธ์ร่วมกับเจ้าสัว ไม่ว่าสัมปทานต่างๆนี่ดูไปจนเกลี้ยงหมดแล้ววันนี้ประเทศไทยแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว ในยุคของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา และยิ่งกว่านั้นเองนี่นะครับธุรกิจสีเทาทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นบ่อนไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ หลายๆอย่างยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ในแก๊งของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งสิ้น และที่ผมยกมือสวนโหวตเนี่ยไม่ใช่สวนเพราะด้วยอารมณ์นะพี่น้องครับผมทำเพื่อประโยชน์ชาติเป็นหลักที่ผมไม่มีอารมณ์ก็เพราะว่าผมไปรู้ข้อมูลทางลึกว่ามันมีการวิ่งเต้นกับไอ้แก๊งนี้โดยนักการเมืองปีกไฟรัฐบาลจำได้ไหมพี่น้องครับมีชื่อคนนั้นคนนี้อยู่ผมไม่เอ่ยนะฮะแต่จู่ๆชื่อคนนั้นคนนี้ทำไมหายไปแล้วตอนแรกก็ไม่มีชื่อรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายจู่ๆก็มีชื่อรัฐมนตรีเข้ามาเสียบไม่รู้นะเขาไม่ได้ให้กล้วยธรรมดานะผมว่ามันกล้วยทั้งป่าแล้วมั้งเป็นป่าใหญ่เลยนะกล้วยที่เอามาให้เนี่ยนะฮะ
อืมอืม เขาให้คุณศรัณย์วุฒิไหม
ผมก็รออยู่นะถ้ามีใครเอากล้วยมาให้เนี่ยแต่ขอโทษนะครับผมรังเกียจจนวันนี้ผมบอกให้เลยนะถ้าใครไปบอกว่าผมได้กล้วย
อืม อืม อืม
ขอให้คนนั้นมีอันเป็นไปแล้วถ้าผมได้รับกล้วยก็ขอให้ผมมีอันเป็นไปเราแลกกันตรงนี้นะ
อืม อืม ที่การลงมติโดยใช้หลักการของตัวเองของคุณศรัณย์วุฒิก็คือลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์แต่เพียงคนเดียวส่วนห้าคนคุณศรัณย์วุฒิพอจะบอกได้ไหมว่าย้ำอีกทีว่าทำไมมีเหตุผลอะไรถึงได้งดออกเสียงสำหรับห้ารัฐมนตรี
ครับ ครับ เหตุผลที่หนึ่งเลยคุณประยุทธ์เนี่ยหลักฐานข้อมูลหรือว่าการอภิปรายหรือว่าเนื้อหาที่ฝ่ายค้านทำหน้าที่ไปต้องชื่นชมนะฮะแม้กระทั่งพรรคก้าวไกลเด็กรุ่นใหม่อภิปรายดีมากเขาทำการบ้านมาดีแล้วผมก็เห็นแล้วข้อมูลรวมทั้งที่ผมได้วิจัยศึกษาของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาและที่ไม่ได้อภิปรายมันเห็นได้ชัดว่าคุณประยุทธ์เนี่ยสมควรอย่างยิ่งเนี่ยที่จะต้องถูกไม่ไว้วางใจส่วนที่เขาผ่านได้เนี่ยมันจะเป็นด้วยเหตุของกฎระเบียบหรือของพรรคหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ก็ว่าไปในส่วนของเขาเราไม่ก้าวล่วงส่วนรัฐมนตรีเหตุผลที่หนึ่งเนี่ยผมรู้ว่าตื้นลึกหนาบางข้างในเป็นยังไงเขาลากรัฐมนตรีที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาเพื่อต่อรองทางการเมืองบางคนก็ถูกวางว่าคนนี้หลังจากถูกอภิปรายแล้วคะแนนความไว้วางใจจะน้อยที่สุดแล้วก็จะถูกเขี่ยออกก็จะมีพรรคพวกที่ตัวเองไปวิ่งเต้นกันหรือว่าไปสมรู้ร่วมคิดกันจะได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีแทนและอันที่สองเนี่ยเมื่ออภิปรายไปแล้วอย่างที่บอกวันจะตัดสินเอาเข้ามาใส่ในรายชื่อผู้ถูกอภิปรายยังไม่มีข้อมูลเลยและพออภิปรายขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ชัดเจนตรงนี้มันก็เลยทำให้เราจะไปลงลงดาบเขาได้ยังไง
อืม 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 ครับ ครับ อืม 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 อืม
เขาไม่ได้ทำผิดอย่างที่เขาอภิปราย
อืม คุณศรัณย์วุฒิเนี่ยคิดว่าจะใช้สิทธิและทำหน้าที่สสเป็นสำคัญภายใต้การสังกัดในพรรคการเมือง ไม่ใช่ให้พรรคการเมืองมาครอบงำทุกเรื่องทุกประเด็นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับก็ต้องทำหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่นกเราได้รับการเลือกจากประชาชนเขาเลือกด้วยรักและศรัทธาผมไม่ได้ซื้อเสียงเข้ามา
อื
ดังนั้นยิ่งเป็นความรับผิดชอบอันสูงส่งเลยที่ต้องให้กับเขา แล้ววันนี้ประชาชนคนทั้งประเทศ โดยเฉพาะที่เป็น เอฟ ซี ผมเขาก็คาดหวังผมมาก อย่างการอภิปรายครั้งนี้ที่ไม่ได้อภิปรายเนี่ยคนเสียดายเยอะมากเลยนะพี่นกไปอ่านในคอมเมนต์เลยนะ ผมถูกโจมตีว่าไปรับกล้วยเรื่องโหวตสวนมติพรรคมีสองประเด็นใหญ่ๆ คมๆ สั้นๆ เลย ประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือเมื่อผมรู้ว่ามีความไม่ชอบมาพากลแบบนี้เกิดขึ้น ผมก็รับไม่ได้ เพราะว่าคุณจะอภิปรายใครข้อมูลยังไม่มีเลย ยังหาคนอภิปรายแทบจะไม่ได้นะนี่อันที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยเมื่ออภิปรายไปแล้วเนี่ยเหตุผลหลักฐานมันไม่เพียงพอ แล้วจะให้ผมไปยกมือโหวตตามเขาเนี่ย นี่คือศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุผมจะไม่ยอมทำอย่างนั้นเด็ดขาด ถ้าทำเช่นนั้นคือทรยศหักหลังพี่น้องประชาชน ทรยศหักหลังความเป็นสสของปวงชนชาวไทย ไม่ใช่สสที่ใครจะมาจูงจมูกลากไปมาได้ นี่คือศรัณย์วุฒิ